เปิดปากกับภาคภูมิ สนับสนุนโดยป๊อปปุมีมุกป๊อปเคี้ยวสนุก ดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บ ซื้อได้ที่ CJ MORE และจิฟฟี่ทุกสาขา
We know that who are the real victims. They are Thai soldiers who have lost their legs from landmines, children whose schools were shelled, and innocent civilians who were shopping that day at the grocery store that came under attack from Cambodian rocket fire. I am referring to a series of incidents since 23rd of September of Cambodia's troop firing at Thai troops stationed along the border. As a close neighbor and as a friend, we must ask Cambodia which path they wish to take, the path of continued confrontation or the path of peace and cooperation.
นี่คือเสียงของท่านรัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะในเวที UN นะครับกลับมาตรงนี้กันต่อนะฮะเรื่องของไทยกัมพูชาเดี๋ยวเวลาในรายการถ้าเกิดไม่พอเนี่ยขออนุญาตต่ออะไรสัก10 นาทีนะครับต่อเนื่องเลยนะฮะไม่มีพักไปตรงไหนนะครับ ท่านกนกท่านพี่วีระถ้า มองเรื่องของ MOU 43 เนี่ย
ครับ
ถ้าจะต้องมีการทำประชามติขึ้นมาเพื่อถามว่ายกเลิกหรือไม่ยกเลิกเนี่ย เป็นห่วงเรื่องไหนเรื่องความรู้ความเข้าใจหรือเป็นห่วงเรื่อง อะไรยังไงบ้าง อ่ะพี่วีระ
คืออย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยทำไมรัฐบาลต้องมาผลักภาระให้ประชาชนเพราะว่ารัฐบาลก็คือตัวแทนของประชาชนที่ประชาชนเลือกไปแล้ว ในเมื่อคุณเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยอะไรที่มันจะเป็นผลประโยชน์ของชาติและประชาชนที่แท้จริงเนี่ยคุณทำไมตัดสินใจไม่ได้
เพราะถ้าไปให้ทำประชามตินั้นเท่ากับว่าต้องเป็นรัฐบาลใหม่แล้วนะถูกต้องไหมเพราะเราจะไปทำพร้อมกับการเลือกตั้งครั้งหน้า
ครับ ครับ
อืม
แล้วเป็นรัฐบาลใหม่ที่ต้องเข้ามาไม่ว่าจะเลิกหรือไม่เลิก
ครับ ครับก็เนี่ยผมถึงบอกนักการเมืองเนี่ยนะมันเอาแต่ประโยชน์ของพวกมันนะเห็นไหม แต่อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ของชาติและประชาชนที่ประชาชนเขามอบอำนาจแล้วว่าคุณต้องไปทำแทนประชาชน แต่พอถึงเวลาอะไรที่จะเสียคะแนนเสียงใช่ไหมฮะเสียผลประโยชน์ของพวกมันมันโยนกลับมาให้ประชาชน
อ่า
ไปเสี่ยงเอาเองมันถูกที่ไหนล่ะ ฮะมันถูกที่ไหน
ท่านกนกมองไงให้ประชาชนตัดสินใจดีไหมเลิกหรือไม่เลิก
เว
MOU 43
ก็ต้องไปดูว่าที่มาเวลาเริ่มเนี่ย คุณถามประชาชนไหม เวลา
ตอนทำ MOU มันเคยถามไหมนะ
MOU ที่ เคยถามไหมล่ะ <laughs> เริ่มยังไม่ถามจะยกเลิกจะมาให้ถามประชาชนผมถามบอกว่าประชาชน 60-70 ล้านคนน่ะจะมีความรู้ ใน MOU 43 ดีขนาดไหน และรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะชี้แจงได้ไหม ได้ตลอดแม้แต่รัฐธรรมนูญที่จะออกมาใช่อะไรเนี่ยแต่ละครั้งออกมาเนี่ยก็ ส่งเอกสารบ้างอะไรบ้างอ่านทันอ่านไม่ทันนะครับ นี่คือปัญหาที่แท้จริงมองแล้วแบบว่าอย่างนี้เหมือนกับว่าผลักภาระ นะครับไม่ได้มีความรับผิดชอบเลย ตั้งแต่เริ่มไป
คืออาจารย์บวรศักดิ์ก็บอกในเวทีรัฐสภาเมื่อสักครู่บอกว่ามันต้องไปทำความรู้ทำให้ประชาชนเข้าใจข้อมูลอ่ะใช่ไหมก่อนที่จะไปลงประชามติอ่ะ
ใช่ใช่ ครับ
คือแน่นอนว่าผลไม่ว่าจะออกมาอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่า ประชาชนควรจะเลือกโดยหรือว่าลงคะแนนโดยที่เขาเข้าใจว่าเฮ้ยควรจะมีหรือไม่ควรจะมีควรจะยกเลิกหรือไม่ควรยกเลิก
ไม่ง่าย ไม่ง่ายนะเพราะอะไร ฝ่ายที่อยากจะให้นะคง MOU ไว้เขาก็ต้องไปรณรงค์เห็นไหม
อืม
ฝ่ายที่อยากให้ยกเลิกก็ต้องไปรณรงค์ให้ความรู้กับประชาชนสองฝ่ายเนี่ย ถามว่ารัฐบาลจะสนับสนุนยังไง จะสนับสนุนงบประมาณให้อย่างเท่าเทียมกันไหม จะมีเวลานะครับให้ไปพูดใน ช่องทางในเวทีต่างๆในช่องสื่อของรัฐ
เวที ครับ
อย่างเท่าเทียมกันไหมเนี่ย นี่ด้วยนะ
ครับ
ประเด็นแรก
แล้วที่สำคัญอย่างที่พี่หนกพูดอะ เวลาที่พวกคุณเนี่ยนะไปมุบมิบแอบทำด้วยนะเงียบๆเลยนะไปเซ็น MOU 43เนี่ยกว่าประชาชนจะรู้ประชาชนต้องไปค้นคว้าเอาเองนะถึงได้รู้อ้าวตายแล้วเว้ยเฮ้ยปัญหาชายแดนมันมาจาก MOU 43 เห็นไหมเวลาที่พวกนักการเมืองไปทำให้ประเทศชาติชิบหายเนี่ยไม่เคยมาถามประชาชน
ครับ
แต่เวลาที่จะทำให้ประเทศชาติเนี่ยกลับมานะครับ ได้รับผลประโยชน์ที่ถูกต้องกลับมา เอาภาระมาโยนให้ประชาชนอีกมันถูกที่ไหนล่ะครับ
โยน ให้ประชาชน
ใน MOU 43 หลักๆเขาบอกว่าไงฮะท่านกนกคือเขา เป็นการกำหนดกรอบในการคุยกันระหว่างไทยกัมพูชาเรื่องเขตแดนไทยกัมพูชาอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ อันนั้นคือทางกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าเป็นกรอบที่ใช้ในการเจรจาเรื่องเขตแดน
อืม ครับ
เสร็จแล้วเมื่อได้ผลมาถึงเอามาผ่านครม.และเอามาเข้าสภาทีอันนี้คือ ที่กระทรวงการต่างประเทศชี้แจงนะครับ
คือไม่ใช่ว่าคุยกันใน JBC ของกระทรวงต่างประเทศแล้วตกลงเขตตรงนี้แบบนี้แบบนี้แล้วจะไปทำเลยไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้
ต้องมาเข้าครม.ของไทย
ครับและ
ผ่าน
เข้าสภา
สภาของไทยด้วย
ครับครับ
อันนี้ถ้าขั้นตอนของไทยนะ
ใช่ทีนี้
ของเขมรก็เหมือนกัน
ฮะ
ของกัมพูชาด้วยอย่างนี้เลย
ของเขมรก็เหมือนกัน
ทีนี้ต้องมาดูว่าในปัจจุบันเนี้ย ตอนเนี้ย รัฐบาลก็ตั้งคณะกรรมาธิการของสสในการศึกษา MOU
ครับ
43 นะครับแล้วก็ในสวก็มี2คณะ2คณะเนี่ย พิจารณาศึกษา90 วัน
อืม
เมื่อ90 วันแล้วนี่ยังไปถามประชาชนอีกก็ยังไม่รู้ว่าไอ้2คณะนี้จะออกมายังไง ผลการศึกษาจะออกมาไงมีความเห็นยังไง
90 วันก็3 เดือน
3 เดือนนะครับ
รัฐบาลก็เริ่มนับหนึ่งวันนี้ที่ว่าจะยุบสภา4 เดือนใช่ไหมตาม MOA
ตุลาพฤศจิกาธันวา
ท่านนายกบอก31 มกราคม 69จะประกาศยุบสภา
ครับ ครับ ครับ
ก็เวลาก็ไล่ๆกัน
ไล่ๆกัน
และที่เหลือก็เป็นช่วงของการ รอไปใช้ไปลงประชามติตอนพร้อมกับเลือกตั้ง
ครับ ครับ
เอานะคุณฟังดีๆนะ
ครับ
สมมุติว่ากรรมาธิการ
ฮะ
นะครับที่พี่โหนพูดเมื่อกี้เนี่ยกรรมาธิการของสสเนี่ยมีความเห็นว่าไปศึกษาแล้วมีความเห็นว่ายกเลิก
อืม
MOU 43 กรรมาธิการของวุฒิสภา ไปศึกษาแล้ว มีความเห็นว่าไม่ยกเลิก
อ้าว
นะขัดกันแล้วนะ
อืม
แต่อย่าลืมนะเมื่อกี้เนี่ยแถลงนโยบายนะ
ครับ
การแถลงนโยบาย ต่อรัฐสภาเนี่ยหมายความว่าผูกพันนะรัฐบาลอนุทินต้องปฏิบัติตามการแถลงในเมื่อการแถลงเนี่ยอาจารย์บวรศักดิ์พูดไปชัดแล้วว่าจะใช้การลงประชามติแล้วไอ้กรรมาธิการเนี่ยสสบอกว่ายกเลิกวุฒิสภาบอกไม่ยกเลิก เสร็จแล้วไปถามประชามติอีก
ซึ่งในคำถามก็คงมีสองคำถามสองข้อนั่นแหละในคำถามว่าให้เลือกว่าจะเลิกหรือไม่เลิก
แล้วตกลงมันจะยุติ ตกลงมันจะยุติตรงไหนอะถามหน่อย
ประชาชนจะฟังก็ฟังข้อมูลจากกรรมาธิการสองกรรมาธิการ
ใช่
เนี่ยคุณดูสิ มันอะไรอ่ะ มันอะไร
จริงๆยกเลิกได้เลยไหม MOU 43
ได้เลยมันยกเลิกได้เลยเอาผมเปรียบง่ายๆนะ คุณเห็นไหมไอ้สัญญาต่างๆเนี่ย นะขนาดทะเบียนสมรสนี่ถือว่าสำคัญที่สุดแล้วนะ
อันนั้นต้องไปอำเภอ
ทะเบียนสมรสนี่สำคัญที่สุดแล้วนะคุณเนี่ยแต่งงานกับภรรยาคุณเนี่ย
ไปเขต ครับ
คุณอยู่กับภรรยาคุณเนี่ย20 ปี ลูกโตอายุ20แล้วแต่คุณวันหนึ่งเนี่ยคุณกับภรรยาเนี่ยไปกันไม่ได้คุณยังไปหย่าได้เลย
แต่อันนั้นต้องจูงมือกันไปเขตหรือไปอำเภอไงแล้วก็ไปจดทะเบียนหย่า
ก็ไม่กับผมเปรียบว่ามันยังหย่าได้เลยก็หมายความว่าสนธิสัญญาหรือสัญญาต่างๆเนี่ยมัน
แต่
มันยกเลิกอะไรหมด
ก็เปรียบง่ายๆมันยกเลิกได้พอวันหนึ่งมันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันรับไม่ได้มันก็ยกเลิกได้
แต่อันนี้เราเลิกฝ่ายเดียวได้ไหม ถ้าเราจะเลิกฝ่ายเดียวแล้วกัมพูชาบอกเฮ้ยฉันไม่เลิกเงี้ยได้ไหม
ได้เลิกฝ่ายเดียวได้
ได้ใช่ไหม
ก็ไปอ้างคำพูดของฮุนเซนเลยว่า
อืม
ฮุนเซนเขาบอกว่ามีมาตั้ง25 ปียังไม่เกิดผลอะไรเลย
อืม
ยังไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย
ไม่รู้ว่า100 ปีจะเสร็จไหม
<laughs> เราก็นี่ไงเพราะฉะนั้นควรที่จะยกเลิกไปแล้วมาออก MOU ตัวใหม่
อืม
ไอ้ตัวไหนที่เป็นส่วนที่ดีเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปสิ
อืม
ไอ้ตัวสิ่งที่ไม่ดีที่ผมบอกว่าแผนที่1 ต่อ 200,000 เนี่ยมันไม่ถูกต้อง คุณก็เอาออกไปซะสิ นะเอาออกไปแล้วก็กำหนดอันไหนที่มันเป็นธรรมของทั้งสองฝ่ายขึ้นมาแล้วก็ทำต่อ
คือเลิกแล้วยังต้องไปทำ MOU ใหม่เหรอหรือว่าเลิกแล้วเลิกเลย
ไม่ต้องไปทำ
หรือยังไง
ไม่ต้องก็ได้
MOU ใหม่
เอาตกลงยังไงดี
ไม่ต้องก็ได้
เพราะมันเจรจาทวิภาคีอยู่แล้วในโลกนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยนะประเทศคุณเนี่ยอยู่ติดกับประเทศไหนคุณมีปัญหาขัดแย้งเรื่องชายแดนกับประเทศไหนคุณก็เจรจาเขาเรียกทวิภาคีประเทศอื่นไม่ต้องมาเสือก
ครับ อืม
ไม่ต้องมายุ่ง
คือใน MOU 43ก็บอกให้คุยกัน2ประเทศนั่นแหละ
ใช่
แต่จากนี้ไปถ้าเลิกเนี่ยถ้าเลิกขึ้นมาจริงเนี่ยคุณวีระบอกไม่ต้องไปทำ
ก็คุยทวิภาคีอยู่ดี
MOU อะไรเพิ่มหรอก
ไม่ต้องทำใหม่
ก็ถึงเวลาจะคุยก็มานั่งคุยกัน
ก็ใช้สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสไงในเมื่อเขมรคุณอ้างสิทธิ์คุณสืบสิทธิ์จากสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเพราะไทยไม่เคยทำสนธิสัญญาเขตแดนกับเขมร คุณอ้างสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสคุณก็ต้องยอมรับแผนที่1 ต่อ 50,000 จบ
ถึงเวลาคุณก็ต้องมาคุยด้วยตรงนี้
ก็ต้องจบอย่างนี้ต้องจบอย่างนี้
ท่านกนกคิดว่ามันจะ ง่ายขนาดนั้นไหมถึงเวลาเราไม่เอาแล้วนะ MOU 43กัมพูชามานั่งคุยกันเรื่องเขตแดน
เราต้องไปกดดัน ให้เขามาคุยกับเรา นะครับเหมือนกับที่ว่าตอนเนี้ย ทุกคนก็รู้แล้วคุณวีระก็บอกว่า บ้านหนองจานไฟฟ้าก็ยังมีใช้ นะทำไมไม่ไปตัดไฟฟ้าล่ะแล้วดูได้ว่าเขายังใช้โทรศัพท์ไหมโทรศัพท์สัญญาณจากไหน นะครับจากไทยก็มีส่วนหนึ่งนะเพราะเขาซื้อซิมการ์ดจากไทย นะครับเสร็จแล้วเนี่ย ที่นายกบอกว่า ให้ทหารมีอำนาจ ที่ชายแดนเพราะประกาศกฎอัยการศึกอันนี้เฉพาะช่องทางด่านต่างๆนะ
ครับ
แต่ สินค้า ที่ส่งผ่านลาวเข้าไปสู่กัมพูชาลาวเขาบอกแล้วว่าเขามีรายได้เพิ่มขึ้นจากสินค้าผ่านแดน ทีนี้ ผมก็ได้ข่าวมาบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคนะน้ำมันก็ข้ามไปเราจะเห็นไหมว่าวันนี้ภาพที่ออกมามีการเคลื่อนย้ายกำลังของเขาบอกว่าวันที่28นะทหารกัมพูชามีการเคลื่อนย้ายมาที่ชายแดน
ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็ยังมีวิ่งแสดงว่าเขาไม่ได้ขาดแคลนน้ำมันเพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของรัฐบาลทหาร ทำไม่ได้เพราะมันเกินอำนาจของทหารครับ
ครับ นะครับวันนี้มันมีประเด็นก็คือเรื่องของ MOU 43 ที่รัฐบาลบอกเดี๋ยวเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยหลังจากรัฐบาลยุบสภาเนี่ยเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะมีบัตร4ใบ
ครับ ครับ
หนึ่งในนั้นคือ ประชาชนเห็นยังไง MOU 43 เห็นว่าควรยกเลิกไหมนะครับ อ่ะทีเนี้ย ถ้าจะเอาในแง่ของ ความเห็นส่วนตัวแล้วกันพี่วีระ วันนี้ตัดสินใจได้คงตัดสินใจได้แล้วมั้งเลิกหรือไม่เลิก
โอ้ผมเลิกมาตั้งนานแล้ว
เลิกมานานแล้ว
ผมเนี่ยเลิกมาตั้งแต่ปี 2552 คุณรู้ไว้ด้วย กลุ่มผมเนี่ยนะมีผมมีอาจารย์หม่อมหลวงวันวิภาหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์
ครับ
พี่นก
ผลโทกนกก็เลิกนะ
เราเนี่ย เราประชุมกันมาตั้งแต่ปี 2552 แล้ว
ตอนนั้นขออนุญาต
มีมติว่าให้ยกเลิก
ท่านเกษียณยังตอนนั้น
ยัง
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 ไม่เกษียณ
แต่ก็เห็นว่าควรจะเลิก
ก็เพราะมันใช้ไม่ได้ผลไงเพราะอะไร
ก็คุยกันมาตั้ง42ถึง
คุยกันมาตั้งแต่
43ถึง52
นะ
คุยไม่ได้ผล
ก็
มันมีแต่เสียเปรียบไงแล้วเราจะเก็บไว้ทำไม
ใช้แต่เอกสารข้อ5แต่เขมรมันไม่ยอมหยุดอ่ะมันก็ขยับขยับมาเรื่อย
นะครับ
ครับ
นะครับเนี่ยคือ
ข้อ 5นี้เขาพูดชัดนะว่า
มันมีกี่ข้อ
ห้ามไปเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศ
ในนั้น
ห้ามไปก่อสร้างห้ามไป อะไรไถจอมปลวกยังไม่ได้เลยไปไถต้นไม้ทิ้งไปตัดต้นไม้ไปสร้างบ้านสร้างอะไรไม่ได้โอ้โหเขมรมันสร้างบ้านสร้างโอ้โหเต็มที่ไปหมด
บ้านหนองย่าแก้วบ้านหนองจานอะไรนะช่องอานม้าอะไรนะมา
เห็นไหม แล้วเราประท้วงไป 600 ครั้งเขมรมันสนใจไหม ผมถึงบอกในเมื่อเขมรเนี่ยมันเป็นคนละเมิดฟังดีๆนะ
อืม
อืม
การที่เขมรเนี่ยไม่เคารพ MOU คือมันทำผิดข้อตกลงใน MOU
ครับ
แล้วเราประท้วงไปนะเราประท้วงไปไม่รู้กี่ร้อยครั้งเขมรมันไม่เคยฟังมันก็ยังละเมิดอยู่แล้วก็ลุกมากขึ้นเนี่ยเขาถือว่ามันฉีกแล้วนะ
ใช่
อืม
เขมรเนี่ยมันฉีก MOU ไปแล้ว
อืม
แล้วประเทศไทยยังจะไปบูชาไว้เหรอ
กอดอีก
อืม
นะประเทศไทยยังจะไปบูชา MOU ไว้ทำไม มันเป็นคนฉีกไม่ใช่เราฉีกนะเขมรน่ะมันฉีกแล้ว
มีข้อดีอะไรบ้างไหมของ MOU 43
มันไม่มีข้อดีข้อดีตรงไหนเสียแผ่นดินทะเลาะกันเนี่ยฆ่ากันเนี่ยยิงกันเนี่ยเอาเปรียบเราเนี่ยรังแกเราเนี่ยดีตรงไหนดีกับไทยตรงไหนแต่มันอ่ะดีกับมัน
มีไหม อืม
มันได้เปรียบเรา
ไม่ใช่ว่ามีอยู่แล้วจะทำให้เราแบบเฮ้ยได้เปรียบใน
คือ MOU เนี่ยเขมรได้เปรียบเราเอาพูดตรงๆ
อืม
ในเมื่อเราเสียเปรียบมันแล้วเราจะเก็บมันเอาไว้ทำอะไร
ก็ไว้ทำไม
อืม
ฮะเอาไว้บูชาเหรอ
เลิก
อยากให้
อ่า
คนที่อยากจะเอา MOU 43 ไว้เนี่ย
ครับ
ไปอยู่ชายแดน สัก2 วัน
2 วันนะ
2 วันให้ไปอยู่ชายแดนเลย
เอา 2 วันพอ
ให้2 วันพอ2 คืนเนี่ย2 วัน2 คืนเนี่ยนะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง นะครับนั่งอยู่ในห้องแอร์เนี่ยไม่รู้สึกหรอก
อืม
นะครับต้องไปลงภูมิประเทศจริงแล้วถึงจะเห็นว่า ไอ้ตรงนั้นนะมันใช้ MOU 43 เนี่ยมันไม่เกิดผล
อืม
นะครับ
หรือว่ารัฐบาลชุดนี้ อาจจะมองว่าควรให้ประชาชนเนี่ย เป็นคนตัดสินใจ มันจะได้แบบชัดเจนว่า
มาผลักภาระทำไม
เนี่ย
เลิกหรือไม่เลิก
ผมถามบอกว่าพูดแล้วทำ ก่อนที่จะมาเป็นรัฐบาลเนี่ย เป็นคนยื่นญัตติในสภาว่ายกเลิก MOU 43 แล้วตอนนี้ทำยังไง
อืม
มันไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ
อืม
เนี่ยคุณเห็นไหม
มันผลักภาระไป
สันดานนักการเมืองคุณเห็นสันดานนักการเมือง มันเคยรับผิดชอบอะไร
คือมองว่าควรจะเลิกไปเลยว่าอย่างนั้นเถอะไม่ต้องประชามติก็ได้แต่
ใช่ ใช่ในเมื่อพูดแล้ว
แล้วเนี่ย
ความจริงเราก็เพิ่งรู้นะเพิ่งรู้จากอาจารย์บวรศักดิ์นี่แหละว่าจะมีประชามติเรื่อง MOU 43 ใช่ไหมเพราะว่าเราคิดว่าจะมีแต่เรื่อง
ครับ
แสดงว่าเขาคุยกันแล้วเห็นไหม
รัฐธรรมนูญ
คุยกันแล้ว
ไม่งั้นเขาไม่ออกมาเป็นแถลงนโยบายและการแถลงนโยบายผูกพันเลยนะผูกพันรัฐบาลต้องปฏิบัติตามนี้นะผมถึงบอกแล้วไอ้กรรมาธิการสสบอกว่า
ไม่เกิดประโยชน์
นะให้ยกเลิกกรรมาธิการวุฒิสภาบอกไม่ยกเลิกเห็นไหมมันก็ขัดกันเองอยู่นะเสร็จแล้วก็ยังมาประชามติอีกโอ้โหเละเละตุ้มเป๊ะ นะเสียงบประมาณตั้งกรรมาธิการสองนี่ไม่ใช่ตั้งไม่เสียตังค์นะ
เอา ประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศอาจจะเห็นด้วยกับพี่ก็ได้ว่ายกเลิกก็จะได้อ๋อทีนี้ก็โอ้โหยกเลิกเลย
แล้วไอ้สองกรรมาธิการนะตั้งมาทำไม
อ่า
เดี๋ยวเขาก็อาจจะแบบรัฐบาลจะประชามติแล้วเราก็ไม่ต้องศึกษาแล้ว
ก็เนี่ยผม
เราก็ยกเลิกกรรมาธิการ
นี่ไง
ก่อนยกเลิก
ต้องยกเลิกกลับไป
MOU 43
คุณภาคภูมิผมถึงบอกนี่เห็นไหมเนี่ยนะนักการเมืองนี่นะมันมีแต่ผลาญ
<laughs> ผ่าน
นะผลาญเงินผลาญทอง
อืม
เสร็จแล้วไม่รับผิดชอบ เป็นตัวสร้างปัญหานักการเมืองเนี่ยเป็นคนสร้างปัญหาสร้าง
อืม
MOU ขึ้นมา
อืม
เสร็จแล้วประเทศเสียหายชิบหายก็มาโยนให้ประชาชนรับผิดชอบเห็นไหมนะแล้วถ้ายกเลิก MOU เนี่ยที่คุณภาคภูมิคิดผมรู้คุณคิดอะไรอยู่คุณคิดว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาไงใช่ไหม
อืม จะยังไงต่อ
แก้ปัญหาก็คือว่า1 ต่อ 50,000 อย่างที่บอกเขมรไม่ออกนะ
อืม
ผลักดันออกเลย
เอางั้นเลย
เป็นสิทธิ์ของเราอ้าวชอบทำอะทุกประเทศในโลกเขาทำกันอย่างนี้ทั้งนั้น
เหมือน ที่ชาวบ้านที่อยู่ชายแดนบอกว่าเอายังไงก็ได้ให้มันจบสักทีเถอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ถูกต้องเพราะอะไรคุณล้ำเรา
ใช่
กติกาโลกบอกว่า ถ้าประเทศไหนเนี่ยนะครับทำสนธิสัญญานะมีการคุยกันเรื่องเขตแดนมีข้อตกลงเขตแดนแล้วก็ต้องยึดตาม ข้อตกลงนั้น
อืม
ก็คือสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสอย่างที่ผมบอกเขมรในเมื่อคุณสืบสิทธิ์ตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสจากฝรั่งเศสคุณก็ต้องยึดถือนี้คุณจะมาอ้าง1 ต่อ 200,000ไม่ได้ แล้วคุณล้ำเข้ามาคุณต้องออกไม่ออก เราก็ ผลักดันออก
อืม
ถ้าคุณไม่ยอมคุณสู้ ก็ช่วยไม่ได้นะถ้าคุณสู้ เหมือนกับคนมาบุกรุกบ้านคุณภาคภูมิ
อืม
อืม
คุณภาคภูมิบอกให้ออก เขาไม่ออก คุณจะนั่ง ยอมให้เขาอยู่กับคุณไหมผมถามคำเดียวนั่นแหละคุณยอมให้เขาอยู่บ้านคุณไหม
ถ้า MOU 43 เลิกไปเนี่ย
ครับ
ไอ้พื้นที่อ้างสิทธิ์อ้างสิทธิ์อ้างสิทธิ์ที่คุยกันอยู่อ่ะตั้งแต่อีสานยันตะวันออกเนี่ย
เออ
มันจะหายไปเลยใช่ไหม
อ่า
ก็มันก็เหมือนกับเลิกไปโดยปริยายไปเลย
ใช่เพราะว่าปี42ผมอยู่อ่ะมันไม่มี
ไม่มีพื้นที่อ้างสิทธิ์
ใช่มันไม่มี1 ต่อ 200,000ไม่มีมันก็ไม่มีไม่เกิดพื้นที่อ้างสิทธิ์ขึ้นมา
ตอนนั้นก็วัดกันด้วยว่ากันด้วยสันบันน้ำกับหลักเขต
หนึ่งฮะ1 ต่อ 50,000นี่แหละที่ใช้กันครับ
1 ต่อ 50,000มันก็จะย้อนกลับไปตอนนั้น
ครับ
แล้วทีนี้ก็มา
มันไม่มีข้อให้เขมรอ้าง ไม่มีข้อให้เขมรอ้าง
อ่า
แล้วก็มาทีนี้ก็มาไล่กันเลยตรงไหนคุณล้ำเข้ามาไม่ใช่อ้างสิทธิ์ไม่มีอ้างสิทธิ์แล้วคุณออกไป
อืม
ถ้าไม่ออกไปก็จะว่าไงก็
ครับ
เจ้าของบ้านน่ะ
ว่ากันไป
เจ้าของบ้านก็
เจ้าของบ้านน่ะ
ท่านนายกบอกตอนนี้ถ้าเป็นตอนนี้นะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เลิก MOU 43 นะ
ครับ
ท่านนายกอนุทินบอกให้ทหารจัดการเลยดำเนินการไฟเขียว ในฐานะอดีตนายทหารมองไงฮะรัฐบาลบอกทหารดำเนินการเลย
ถ้าให้ดำเนินการผลักดันน่ะ บอกมาให้ชัดเจนให้แน่นอน ทหารทำได้
ต้องมี นโยบายหรือคำสั่งมาให้ชัดเจนแน่นอน
มีคำสั่งมาให้ชัดเจน
อยู่ๆทหารจะไปแบบ
อย่ามาใช้คำพูดลอยๆบอกว่าตอนนี้มอบให้ทหารทั้งหมด ยกให้ทหารทำทั้งหมด
อืม
อย่างนี้มันลอยเขาบอกว่า ผลักดันเขาออกไปจากดินแดนของเรา
อืม
อันนี้ทำได้เลย
เดี๋ยวมีเสียงท่านนายกฟังเสียงท่านนายกเรื่องนี้หน่อยนะฮะฟังเสียงท่านนายกหน่อยนะฮะ
ครับ
ผมอย่างที่เรียนนะครับ ไฟเขียวให้ทางกองทัพมี อำนาจในการตัดสินใจในเรื่องของการรักษาอธิปไตยอย่างเต็มที่
นายกล่าสุดมันมีว่าทหารขาดแคลนพวกข้าวสารนะครับ แล้วก็ต้องกินมาม่ากับปลากระป๋องตรงนี้มีได้รับรายงานเข้ามาไหมครับ
ผม ได้คุยกับทางท่านผบ.เหล่าทัพ นะครับยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้แต่ได้แจ้งท่านไปแล้วว่าหากขาดเหลือสิ่งใดโดยเฉพาะยิ่งการที่จะต้องไปดูแล กำลังพลนะครับ ให้มีขวัญกำลังใจที่ สมบูรณ์พร้อมรบเนี่ย ก็ ขอให้แจ้งมานะครับเราจะสนับสนุนในทุกๆวิถีทาง
อันนี้เอาก่อน
ครับ
ทวงก่อน ทหารที่ตาย เงิน10 ล้านยังไม่ได้
เรื่องเงินเยียวยาครอบครัวเขาใช่ไหม
ใช่บ้านที่มันพังก็ชาวบ้านก็ยังไม่ได้ซ่อมเท่าไหร่
ชาวบ้านหลายบ้านก็บอกมาทางไทยรัฐทีวีอยู่เหมือนกัน
ฮะ
เงินก็เยียวยาบางทีก็มันก็ไม่พอหรอกเรื่องเศรษฐกิจอะไรชายแดนด้วยแล้วก็ที่ครอบครัวเขาต้องสร้างบ้านใหม่อะไรใหม่ก็ยังไม่ได้สร้างก็มีนะฮะแต่ทีนี้ท่านนายกบอกว่าไฟเขียวคืออันนี้เรา ท่านอาจจะมีคำสั่งอย่างเป็นทางการหรือจะคุยกับผู้นำเหล่าทัพอะไรนี้เราก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเนี่ยท่านนายกอนุทินบอกว่าไฟเขียวให้กองทัพไปดำเนินการ ถ้าเอาเวลาอันใกล้ที่สุดนะเพราะว่า MOU 43 มันอีกไกลใช่ไหม แล้วมันก็ต้องเป็นเรื่องของรัฐบาลใหม่ด้วยซ้ำอ่ะ
ครับ
เพราะมันจะมาพร้อมกับการเลือกตั้ง
ครับ
มารู้ผลพร้อมกับการเลือกตั้งของรัฐบาลต่อไป ถ้าจะใกล้ที่สุดเนี่ยเรื่องไฟเขียวว่าให้ทหารดำเนินการเนี่ยถ้าไม่นับสถานการณ์ปัจจุบันคือ10 ตุลาพื้นที่บ้าน
บ้านหนองจาน
หนองจานกับหนองยาแก้วที่สระแก้ว ที่เราส่งหนังสือไปทางผู้ว่าบันเตียเมนเจยของกัมพูชา
ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ
บอก10 ตุลาคุณต้องออก หรือถ้าไม่ออกคุณต้องมีแผนมา ว่าคุณจะยังไง
ครับ
ตรงนี้เท่ากับว่า ท่านนายกบอกกองทัพไปดำเนินการได้เลยเหรอ
บอกแล้วไงเฉพาะ กรณีอย่างนี้นะ บ้านหนองจานจัดการเลย
แต่ท่านกนกบอกถ้ามันไม่มีอะไรที่เป็นชัดเจนอะในคำว่าชัดเจนคือลายลักษณ์อักษรอย่างนี้ใช่ไหมท่านกนก
จัดการผลักดันเลย
ใช่ส่วนมากในคำพูดมันจะบิดได้ ผิวได้ ถ้าผมอยู่เนี่ยนะ ใครจะสั่งผมเนี่ยในเรื่อง อธิปไตยเนี่ย ผมขอเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะว่าด้วยวาจาเดี๋ยวก็บิดไปไปบิดกันมา
เอาพอพูดตรงๆก็ต้องเข้าใจ ทหารหรือฝ่ายปกครองหรือว่าคนที่อยู่แนวหน้าใช่ไหม
ใช่
สมมุติแบบ ปุ้งปังปุ้งปังอะไรขึ้นมาแล้ว มันไม่รู้จะรับผิดชอบยังไงไหวยังไงถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
รัฐบาลต้องร่วมรับผิดชอบไม่ว่ายังไงเนี่ยจะไปบอกจะไปมอบให้ทหารจัดการยังไงเนี่ยก็ไม่พ้นความรับผิดชอบของรัฐบาล
อืม
โดยเฉพาะนายกอย่าลืมนะ การไป ปะทะกันเนี่ยนะมันมีการสูญเสียนะ มันมีการสูญเสียจะให้กองทัพเขารับผิดชอบชีวิตทหารเขาอย่างเดียวได้ไงอ่ะ
อืม
ถ้าทหารบาดเจ็บมาพิกลพิการมา รัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะต้องเยียวยาต้องดูแลนะ
อืม
มีการรบกันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ รบกันแต่ละทีนะพี่หนก อาวุธนะ ให้เขาไปรบเนี่ยเขามีกระสุนอยู่100 นัด นะ เขายิงหมด100 นัดเนี่ยรัฐบาลไม่เติมให้เนี่ยไม่ได้นะรบมันยังติดพันอยู่นะ อย่างพวกนี้มันไม่ได้นะพวกนี้นะ
อืม
รัฐบาลจะไปบอกว่าให้ลุยเลยลุยเลยจัดการเลย แต่ ทหารรับผิดชอบเองนะไม่ได้ไงรัฐบาลต้องรับผิดชอบด้วย
แล้วที่บ้านหนองจานเนี่ยกับหนองยาแก้วเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับประชาชนด้วย
อืม
มันไม่ใช่ทหารอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝ่ายบ้านเมืองต้องเข้าไปอย่างตอนเนี้ย ที่เราพยายามใช้ ชุดควบคุมฝูงชนเข้าไป
ของตำรวจ
ดำเนินการของตำรวจเข้าไปเพราะว่าเราถือว่าเป็นอธิปไตยของเรา นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น มันจะปฏิเสธความรับผิดชอบร่วมกันไม่ได้ต้องช่วยกันทำ
ปัจจัยมันต่างกัน
ใช่
อย่างพื้นที่ภาค2เนี่ย
ครับ
มันเป็นทหารกัมพูชา
ครับล้วนๆใช่
กับทหารไทย แต่พื้นที่สระแก้วบ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ย
ประชาชน
เขาเอาประชาชน
ใช่
มาเป็นด่านหน้าเลยอ่ะ
แต่ทหารเขาก็มา
ครับ
เยอะด้วย
ด้วยนะทหารเขาก็ยืนอยู่กับประชาชนนะ
ใช่ก็มีทหารเขาปนอยู่ด้วยแต่ว่าเขาเอาข้างหน้าเนี่ยเขาเอาผู้หญิงอุ้มเด็ก
ครับ
เด็ก
ครับ
จูงเด็ก
มา ครับ
บางคนแต่งเป็นพระมาอะไรมา
ใช่
คือท่านกนกกำลังมองว่าปัจจัยมันต่างกัน
ใช่
ถ้าฝั่งภาค2เนี่ย ฝั่งอีสานเนี่ยตุ้มตามกับทหาร
ได้
ยกเว้นกัมพูชามันจะยิงเข้ามาฝั่งพลเรือนของเราอันนี้อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่ฝั่งของเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ถ้ากำหนดกำลังจะบอกว่าคือถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ย
อ่า
แล้วเกิด ประชาชนฝั่งนั้นที่เขาอ้างว่าเป็นประชาชนเป็นของเขาเนี่ย คือความรับผิดชอบตรงนั้นมันต้องแบกอยู่สำหรับ
อืม มันต้องเพิ่มขึ้น
มันต้องเพิ่มขึ้นสำหรับเจ้าหน้าที่ของไทยตรงนั้น
ครับฝ่ายบ้านเมืองของเขาเขาก็จะมาร้องโวยวายอย่างผู้ว่าบันเตียเมียนเจยอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมครับ เขาก็พยายามที่จะเอาคนเอามาสร้างความชอบธรรมถ้าเกิดเหตุวันที่10แล้วเนี่ยเขายังไม่กลับไป
ครับ
นะครับถามว่าถ้าเราจะทำอะไรเนี่ยต้องมีมาตรการที่ชัดเจนและมีการซักซ้อมแผน
อืม
วางแผนให้ดีครับ
อ่าซึ่งตอนนี้ทางฝ่ายความมั่นคงกับกองทัพเขาอาจจะวางแผนแล้วก็ได้ใช่ไหมฮะเพราะมันเป็นเรื่องของความลับทางราชการด้วยนะความมั่นคงด้วยนะฮะ
ตัวนี้ ครับครับ ครับ
พี่วิระมาถึงวันนี้แล้วมองสถานการณ์ไทยกัมพูชาจากนี้จะไปยังไงต่อฮะมันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกยาวนานไหมหรือว่ามันจะมีวิธีไหนให้มันจบอะไรยังไงได้บ้าง
คือถ้าจะอุ้ม MOU 2543 เอาไว้อย่างเงี้ย
ครับ
ปัญหาไม่จบ นะเขมรมันก็จะตอดเล็กตอดน้อยแล้วก็ หาช่องนะครับที่จะเอาเปรียบเราบุกรุกเข้ามานะครับแย่งยึดแผ่นดินไทยมาครอบครองแบบหน้าด้านๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะสร้างปัญหาให้กับเราไม่จบไม่สิ้นนะครับในยามที่ฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตเนี่ย มันยังได้ประโยชน์กับไอ้ผู้นำไทย อยู่เนี่ยมันก็จะยังไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้แต่ถ้าวันใดเนี่ยมันขัดแย้งกับผู้นำไทยขึ้นมาหรือมันอยากจะเอาประเด็นชายแดนเนี่ยเอามาปลุกกระแสชาตินิยมเพื่อหาเสียงเวลาที่มันจำเป็นจะต้องเลือกตั้ง ปัญหาพวกนี้มันจะถูกหยิบยกมาได้ตลอดเลย
อืม
นะครับทำไมไม่ทำให้มันเบ็ดเสร็จจบ แล้วก็อยู่กันอย่างประเทศเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน มันไม่ดีกว่าเหรอนะครับ
ไหนไหนมันมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยมันก็ควรจะเอาให้มันจบ
เอาให้มัน ชัดเจนไปเลย
ชัดเจนไปเลยจะเป็นทางไหนยังไงก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
ท่านกนกมองไงฮะมาถึงวันนี้แล้ว
ปัญหาที่ชายแดน
ครับ
นะครับ มันอยู่ที่การเผชิญหน้ากัน ของกำลังทั้งสองฝ่าย
อืม
ต้องแยก กำลังทั้งสองฝ่ายออกไปแต่ที่ปฏิบัติมาเนี่ย เราแยก ของเราแต่เขมรเขาไม่แยกแล้วเขายังขยับเข้ามา
อืม
เพราะฉะนั้นกองทัพ จะต้องมองภาพตรงนี้ให้ออก แล้วก็เสนอกับ รัฐบาลด้วยนายก ว่า ทำอย่างไรจะให้จบโดยเร็วไม่ยืดเยื้อ
อืม
นะครับการยืดเยื้อแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นทหารหรือประชาชนแล้วก็กิจการในเรื่องค้าขายต่างๆนะครับ
อืม ครับ
ให้มองให้เห็นแล้วก็เสนอให้นายกทราบซึ่ง จะไม่ยืดเยื้อได้ต้องกำหนดวัน
อืม
วอเวลานอในการทำให้ชัดเจน
ครับ
นี่คือการสร้างความชอบธรรมถ้าถึงเวลาแล้ว คุณไม่ขยับไป ตอนนี้ผมขย่มคุณได้แล้ว
อืม
นะครับ
ก็เชื่อว่าตรงใจกับชาวบ้านโดยเฉพาะที่อยู่ที่ชายแดน
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้มันจบ ไม่ยืดเยื้อ
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรียนเชิญมาพูดคุยกันใหม่นะครับนะฮะวันนี้ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ท่านวีระนะครับขอบคุณท่านพลโทกนกนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการนะฮะขอบคุณที่ติดตามทั้งทางทีวีแล้วก็ทางออนไลน์นะครับพรุ่งนี้พบกันบ่าย 3:30 ครับสวัสดีครับ